โอเคครับผมทราบแล้วครับผม
ศาลแขวงนครไทยนะ
ครับ ครับผม
นายชัยมงคลธรรมมาต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครับ ครับผม
ก็จึงให้ท่านจับตัวนายชัยมงคลธรรมมา
ครับ
ไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรชาติการจังหวัดพิษณุโลกก็เดี๋ยวมีสิทธิพบและปรึกษาทนายแจ้งให้ญาติทราบเดี๋ยวเรื่องแฟนเรื่องอะไรเดี๋ยวพี่บริหารจัดการช่วยนะช่วย
ผมไปด้วยได้ไหมครับ
มีญาติมีอะไรจะให้แจ้งได้ก็เดี๋ยวว่ากันแล้วก็
ก็ไปห้องที่ชลบุรีครับ
จะให้การหรือไม่ให้การยังไงก็ได้ก็คือคำให้การนั้นมีผลกับการพิจารณาคดีของศาลนะ
ครับผม
และนี่เป็นรูปเองนะ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวไปกับพี่
ครับตกใจหมดเลยพี่
แล้วแฟนจะให้ทำไงแฟน
ไม่เงิน